สามเณรใหม่ค่ะกำลัง พิจารณาอาหารเพล มื้อแรกของการที่เป็นสามเณร นี่ค่ะสามเณรใหม่ มื้อแรกของการเป็นสามเณร ปลูกรากแก้วศาสนาทายาทค่ะ นี่เป็นพี่ของภูมิใจ ภูมิใจเมื่อคราวที่แล้ว
อ๋อแล้วเพิ่งบวชวันนี้หรือบวชเมื่อไหร่
จ้า สามเณรใหม่เพิ่งพิจารณาอาหาร เป็นวันแรกค่ะ ของการเป็นสามเณร อนุโมทนาค่ะ
เราอยู่ในงานไง เราหนีคนป่วยมา
ภูมิใจมาไหมครับ ไม่มาเหรออ๋อสาธุค่ะ